กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชม 10 เรื่องลี้ลับในอวกาศ เรื่องน่าขันเกี่ยวกับการค้นพบคือว่ามันมักมีความลี้ลับใหม่ๆตามมาด้วย ปีนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้น เมื่อการพบในวิทยาศาสตร์อวกาศที่เด่นมากมาย สร้างปัญหาให้นักดาราศาสตร์ที่มองหาความหมาย ต่อไปนี้เป็น 10 เรื่องลี้ลับที่นักดาราศาสตร์กำลังครุ่นคิดในพุทธศักราช 2546 เรื่องลี้ลับเรื่องที่ 1 พลังงานมืด ไม่มีใครทราบว่ามันเป็นอะไรกันแน่ แต่มันเป็นการผลักดันขณะที่แรงโน้มถ่วงยึดสิ่งต่างๆเข้าหากันในแต่ละแห่งภายในดาราจักรและระหว่างดาราจักรในกระจุกดาราจักร มีแรงที่ไม่รู้จักกำลังทำงานอยู่เบื้องหลังและทั่วเอกภพเพื่อดึงให้ทุกสิ่งออกห่างจากกัน เพิ่งสังเกตกันได้ไม่นานมานี้ว่าเอกภพกำลังขยายตัวด้วยอัตราเร็วเพิ่มขึ้น เมื่อไม่พบร่องรอยว่ามันคืออะไร ก็เรียกมันว่าพลังงานมืด ปีที่ผ่านมาพิสูจน์ได้ว่าพลังงานมืดกำลังทำงานอยู่ การคำนวณได้ทำให้ดีขึ้น แรงผลักมีอิทธิพลต่อเอกภพมี 65% มวลมืด หรือมวลสารมืดที่แปลกและไม่สามารถเห็นได้ มี 30% ของเอกภพทำให้เอกภพมีแค่ 5% ของมวลและพลังงานตามปกติการขยายตัวด้วยความเร่งให้แนวคิดว่าดาราจักรทั้งหมดจะมีชะตากรรมแบบไม่มีที่สิ้นสุดหาจุดจบไม่ได้ เรื่องลี้ลับเรื่องที่ 2 น้ำบนดาวอังคาร ดาวอังคารยังปกปิดความลี้ลับไว้ได้ไม่เปิดเผยกันง่ายๆ มีสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารหรือไม่ใครจะตอบได้ถูกในเมื่อนี่ยังเป็นคำถามของนาซาและนักวิทยาศาสตร์ดาวอังคารแต่ก่อนตอบคำถามนี้มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำเหลวที่ชีวิตต้องการ ทั้งๆที่มีการค้นพบสำคัญเกี่ยวกับน้ำแข็งในปีพ.ศ. 2545 แต่ก็ไม่มีใครนึกภาพออกว่ามันอยู่ในสภาวะเหลวได้อย่างไร มีร่องรอยเมื่อเดือนธันวาคม เป็นริ้วรอยมืดบนผิวเป็นเกลือและน้ำไหล แต่บรรดาผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายไม่มั่นใจหรอก ตอนนี้ยานอวกาศโอเดเซของนาซากำลังโคจรรอบดาวอังคารจะตามล่าหลักฐานมาให้ ถัดมาเรื่องลี้ลับเรื่องที่ 3 ใจกลางทางช้างเผือก บางสิ่งบางอย่างกำลังถูกกลืนที่หลุมดำใจกลางดาราจักรทางช้างเผือก การเฝ้าดูดวงดาวโคจรรอบหลุมดำของทางช้างเผือกดำเนินไป แม้เป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นหลุมดำที่นั่น บริเวณรอบหลุมดำมีความกำมันหรือความปั่นป่วนรุนแรงจากหอสังเกตการจันทราที่แสดงแล้วเมื่อต้นพ.ศ.
2545 แต่หลุมดำก็ไม่ได้สวาปามวลมากพอจะคายรังสี X พลังงานสูงอย่างที่เห็นในหลุมดำมวลมาก พฤติกรรมของหลุมดำแสดงความแตกต่างมากมาย จนนักวิทยาศาสตร์ยังไม่เข้าใจการศึกษาเมื่อเดือนมกราคม ปี 2545 บอกว่าหลุมดำสองหลุมรวมกันอาจทำตัวเป็นเหมือนสวิตช์เปิดปิดของความเป็นกัมมัน มีประกาศการสังเกตการเมื่อเดือนพฤศจิกายน แสดงหลุมดำสองหลุมกำลังรวมกัน จะต้องอธิบายความแตกต่างระหว่างหลุมดำแบบธรรมดาของเรา และหลุมใหญ่ที่สว่างไสวรอบดาราจักรไกลๆ ถัดมาเรื่องลี้ลับเรื่องที่ 4 กำเนิดของชีวิต มีข้อมูลเพียงเล็กน้อยที่จะทำงานด้วยได้ โลกไม่ได้มีการบันทึกว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อหลายพันล้านปีที่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ขาดแคลนความคิดกว้างไกล ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เห็นกันว่าชีวิตสามารถอยู่รอดได้ด้วยการเดินทางจากดาวอังคารมายังโลก มันอยู่ในชิ้นส่วนที่หลุดจากดาวอังคารหลังถูกดาวเคราะห์น้อยชนเข้าให้ เมื่อพฤศจิกายนพบว่าหินจากดาวอังคารมายังโลกราวเดือนละก้อน มีแมลงเล็กๆภายในฝุ่นของดาวหาง รายงานที่ได้รับการสนับสนุนเมื่อเดือนธันวาคมพบว่ามีสัตว์เล็กๆจากอวกาศเข้ามาในบรรยากาศโลก นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เห็นว่าชีวิตบนโลกอาจอยู่ในซุปร้อนของสารชีวเคมี ส่วนที่เป็นน้ำและสารอินทรีย์อาจมาจากอวกาศ โลกคงไม่ต่างจากเครื่องฟักไข่หรือเครื่องเพาะเชื้อ ชีวิตที่นี่อาจเริ่มต้นในที่ไกลแห่งใดแห่งหนึ่ง อาจเคยอยู่บนดาวอังคาร หรืออยู่รอบๆดวงดาวอื่นมาก่อน ถัดมาความลี้ลับเรื่องที่ 5 ความลับของดวงจันทร์ ไม่มีวัตถุท้องฟ้าในที่ใดที่จะศึกษาได้ดีกว่าดวงจันทร์ เราไปที่นั่นเลือกเฟ้นและนำหินกลับบ้าน แต่ดวงจันทร์ก็ยังเก็บความลี้ลับไว้มากมาย ที่ดูแปลกกว่าเก่า คือเรื่องหินบนดวงจันทร์ที่เคยเป็นของโลกมาก่อน มันหลุดออกจากโลกไปได้เมื่อหลายพันล้านปี เมื่อดาวเคราะห์น้อยชนโลกเข้าให้ ที่ที่เก็บข้อมูลของโลกอยู่บนดวงจันทร์ ความพยายามเพื่อหาปริมาณเมื่อเดือนกรกฎาคมพบมวล 11,000 ปอนด์จากโลกอยู่ห่างกันไม่กี่นิ้ว ตามพื้นผิวทุกตารางไมล์บนผิวดวงจันทร์ หินโลกบนดวงจันทร์น่าจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับองค์ประกอบของโลกได้ตอนโลกอายุยังน้อย บรรยากาศโลกและอาจเป็นกำเนิดของชีวิตด้วย ที่จะได้ข้อมูลนี้หาไม่ได้จากที่อื่นใดอีกนอกจากดวงจันทร์ เพราะโลกไม่เหมือนดวงจันทร์ ดวงจันทร์เงียบสงบไม่มีการเคลื่อนไหวภายใน แต่โลกนำมวลจากภายในขึ้นมาที่ผิวใหม่ มีการพับหินดินที่เปลือกโลกเข้าไปข้างใน และหลอมละลายเกินกว่าจะรับรู้ได้ ไม่มีใครแน่ใจว่าควรให้มวลของโลกอยู่ที่ดวงจันทร์นั่นต่อไป หรือควรเอามันกลับคืนมา การวิจัยครั้งใหม่นี้จะบังคับให้มนุษย์กลับไปยังดวงจันทร์ครั้งใหม่ จอห์น อาร์มสตรองจากมหาวิทยาลัยวอชิงตันบอกว่านี่จะเป็นวิธีเร็วและถูกที่สุดที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับกำเนิดดาวเคราะห์และการเกิดระบบสุริยะทั้งหมด เรื่องราวที่ 6 เราโดดเดี่ยวหรือไม่ เราค้นพบดาวเคราะห์ของระบบดาวอื่นที่ใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดี และดาวเคราะห์ทั้งหลายโคจรใกล้ดาวของมันมากกว่าของระบบสุริยะของเรา ซึ่งเห็นว่าแปลก เราชักสงสัยว่าระบบสุริยะของเรามาตรฐานจริงหรือ อย่างไรก็ตามเมื่อมิถุนายนพบดาวเคราะห์ขนาดเท่าดาวพฤหัสบดีในวงโคจรรอบดาวอื่น ตอนนี้มีความพยายามที่จะค้นหาดาวเคราะห์ขนาดเล็กกว่านั้น การศึกษาพ.ศ. 2545 คาดว่ามีดาวเคราะห์เล็กๆหลายพันล้านดวงโคจรรอบดาวทั้งหลาย สงสัยกันว่าจะมีดาวเคราะห์หินในวงโคจรคล้ายของโลกไหม ความลี้ลับนี้คงพิสูจน์กันไม่ได้จนกว่าจะมียุคใหม่ของกล้องโทรทัศน์อวกาศขึ้นโคจร การศึกษาพ.ศ. 2545 พบว่ามีโอกาสของสิ่งมีชีวิตนอกโลกบนดาวเคราะห์คล้ายโลก และ1ใน3นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่กำลังพูดถึง ET ก็จะตื่นเต้นกันมากที่จะมีโอกาสจะพบจุลชีพ ถัดมาเรื่องลี้ลับเรื่องที่ 7 ดวงอาทิตย์ปริศนา ถ้าอยากค้นหาอาชีพที่อนาคตสดใส น่าจะเลือกเป็นนักฟิสิกส์ดวงอาทิตย์ น่าประหลาดที่เรายังไม่เข้าใจไดนามิกของดาวที่เราโคจรรอบ ตอนนี้ภาพใหม่ของดวงอาทิตย์ในพ.ศ. 2545 มีรายละเอียดมากที่สุด เปิดเผยโครงสร้างที่คล้ายคลองจากบริเวณสว่างไปยังใจกลางจุดมืดของดวงอาทิตย์ โครงสร้างแปลกนี้ได้รับเชื้อเพลิงจากความร้อนมหาศาลและพลังงานสนามแม่เหล็ก แต่ถ้าจะไปให้ไกลกว่านั้น เช่นการกำเนิดยังเป็นความลี้ลับอยู่ ปรากฏการณ์พลศาสตร์และโครงสร้างบนดวงอาทิตย์ทั่วไปยังไม่เข้าใจ แม้สังเกตการณ์กันมานานมากแล้วก็ตาม เรื่องลี้ลับเรื่องที่ 8 อายุของเอกภพ นักวิทยาศาสตร์เห็นด้วยกับวิธีการทั่วไปว่าเอกภพเริ่มแรกวิวัฒนาการแบบใด แต่เขาเริ่มโต้เถียงกันเมื่อเห็นหัวข้อของอายุเอกภพ อายุของเอกภพราว 12-15 พันล้านปี แต่มีการทบทวนหรือการทำให้ละเอียดยิ่งขึ้นที่ประกาศเป็นระยะระยะช่วงห่างกันไม่กี่เดือน กล้องโทรทัศน์ฮับเบิลให้อายุเอกภพเมื่อเดือนเมษายน พุทธศักราช 2545 มีค่า 13-14 พันล้านปี เราบอกไม่ได้ว่าคำตอบสุดท้ายจะมีได้เมื่อไหร่ คำถามที่อยากให้ตอบมีว่าอะไรเกิดขึ้นตอนเริ่มต้นเอกภพ อะไรเกิดก่อนขณะนั้น นี่เป็นคำถามที่นักเอกภพศาสตร์จะโต้แย้งกันตลอดไป เพราะไม่มีการสังเกตการได้โดยตรงและไม่มีการพิสูจน์ใดๆ เรื่องลี้ลับเรื่องที่ 9 ดาวเคราะห์หายไป2ดวง มีภาพน่าประหลาดใจ เมื่อนักวิทยาศาสตร์เก่งสร้างภาพจำลองคอมพิวเตอร์ครั้งล่าสุดใส่ทฤษฎีเก่าแก่ที่ยอมรับกันมาหลายทศวรรษที่บอกว่าระบบสุริยะของเราเกิดได้อย่างไร แต่แล้วคอมพิวเตอร์กลับให้แผนภาพที่มีแค่ดาวเคราะห์7ดวง ดาวเคราะห์ที่หายไปคือยูเรนัสและดาวเนปจูน ปัญหาเกิดขึ้นเพราะแบบจำลองมาตรฐานของการเกิดดาวเคราะห์ต้องการมวลมาชนกันและยึดติดกันแน่นหลายล้านปี เมื่อแกนใหญ่เกิดขึ้นก๊าซถูกดึงเพื่อสร้างดาวเคราะห์ใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ แต่ไกลกว่านั้นตรงที่เนปจูนและยูเรนัสอยู่ กลับไม่มีมวลมากพอจะสร้างดาวเคราะห์ใดๆได้ นักทฤษฎีอลันบอสจากสถาบันคาร์เนจีที่วอชิงตัน ให้ความคิดใหม่เรื่องกลไกที่สร้างดาวเคราะห์ยักษ์น้ำแข็ง บอสนึกภาพดาวเคราะห์ใหญ่ทั้ง 4 ในระบบสุริยะของเราที่ไม่ได้มีวิวัฒนาการมาจากแกนหิน เมื่อใช้แบบจำลองมาตรฐาน แต่มันยุบตัวจากก้อนก๊าซใหญ่และก้อนฝุ่น และแก้ปัญหา บอสจำต้องให้ระบบสุริยะเริ่มแรกของเราอยู่ในส่วนอื่นของอวกาศ เขาเลือกบริเวณที่ดาวเกิดกันหนาแน่น บริเวณแบบนี้รังสีเหนือม่วงจากดาวดวงใกล้ๆแผ่ออกไปผลักมวลออกจากยูเรนัสและเนปจูน จนมีน้ำหนักน้อยหลงเหลือเท่าที่เห็น ต่อมาระบบสุริยะได้เดินทางจากที่วุ่นวายนั้นมายังบริเวณในปัจจุบัน อันเป็นที่น่ารื่นรมในดาราจักร ความคิดทั้งหมดดูดี แต่นักดาราศาสตร์อื่นสงสัย เรามีทฤษฎีที่เก่าแก่ที่ทำงานได้ไม่ดีนัก และมีทฤษฎีใหม่จากความคิดที่รุนแรงและกว้างไกลในพ.ศ. 2546 ขณะที่นักดาราศาสตร์บางคนกำลังยุ่งคอยมองหาดาวเคราะห์รอบดาวอื่นๆ บางคนก็พยายามหาว่าดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเราเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาได้อย่างไร นี่คือเรื่องราวของ 10 เรื่องลี้ลับในอวกาศครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ trueplookpanya.com ครับ